จริงจริงๆนะครับ ถ้าคนรู้นะครับ คนเคยมาเนี่ย รอบแรกเขาไม่มา เขารอรอบสอง นะรอรอบสองเพราะล่องเรือหลวงพ่อมาเนี่ยแตก สติ๊กเกอร์ซีดหมดแล้วอ่ะ น่าจะมาตอนเนี้ย
เมื่อไหร่ก็จะเปิดสอบอีกอะพี่เนี่ยต้องเปิดกับพวกละ
เนี่ยเหรอ มันยังไม่เปิดตอนนี้ยังไม่เปิดเงียบอยู่ยังไม่ได้ตอบบัตร
เนี่ยนะ
เฮ้ยสายันสัญญา
การเมืองไทย 4. ปัญหาเศรษฐกิจโลก 5. ปัญหาครอบครัว การหย่าร้าง 6. ปัญหาการว่างงาน
สายันสายัน
นักศึกษาไทยมักจะมีความรักในวัยเรียน
ขอพระทาน เรือหลวงพ่อ ไม่ทอดสะพานที่สี่
ขยายผ้าหน่อยขยายผ้าหน่อยเป็นลมมาขยายผ้าหน่อย
ไม่ต้องใจร้อนนะเดี๋ยวกลับมาอีกรอบนึงเดี๋ยวกลับมาอีกรอบนึง ระวังตกน้ำนะครับ พัดลมลง ไม่ถึงเดี๋ยวขากลับ
มาโยนไม่ถึงแล้วค่ะเดี๋ยวเขามารอบสอง
สาวบ่ลูกหลา เลิกแล้วกลับบ้านช่วยแม่เฮ็ดหน้าได้เด้อ